สวัสดีครับ กราบสวัสดี ทุกๆคนนะครับเมื่อวานนี้เบี้ยวหนึ่งวันนะฮะต้องกราบขอประทานอภัยนะครับเมื่อวานก็ ติดภารกิจทั้งวันเลยนะฮะ ทำงานด้วยแล้วก็ไม่มีช่องหรือช่วงเวลาไหนที่จะ แบบ จะถ่ายมาให้ดูหรือว่าจะมาคุยกันนะครับวันนี้ก็มาแบบ สักหน่อยหนึ่งนะฮะเพราะว่าตอนนี้ก็เพิ่งตื่นเหมือนกันนะครับต้องยอมรับสารภาพตรงๆนะครับเป็นแฟนลิเวอร์พูลที่เมื่อคืนนี้หลับก่อนนะฮะเพราะกินยาไป คือ เรียกอะไรข้อเท้าเจ็บ นะครับ ก็เลยแบบอยากพักผ่อนให้ร่างกายมันฟื้นฟูนะฮะก็ หลับ ตั้งแต่เที่ยงคืน นะครับพอมาถึงปุ๊บก็ หลับเลยนะฮะก็ ตื่นมาทีก็ ตีสี่ครึ่ง <laughs> ก็มานั่งดูย้อนดูไฮไลท์ตกใจเหมือนกันสกอร์ 5-1 ไม่คิดว่ามันจะเยอะแยะขนาดนั้นพอเข้าไปดูคนทำประตูนะครับ ก็ ดูว่า อิ่มเอมนะฮะเปรมปรีกับแฟนลิเวอร์พูลกันทุกคนนะครับ ก็ก่อนอื่นขอบคุณมากนะครับสำหรับใครที่กดไลค์นะฮะกดแชร์กด Subscribe ให้กราบขอบคุณทุกคนนะครับก็ พูดได้นะครับบอกได้มีอะไรติชมได้หมดนะครับบางคนก็บอกว่ามีบางคลิปที่ใส่เสียง sound ดังไปก็เดี๋ยวจะลดให้นะครับนั่นแหละฮะหนูก็ คือหนูรู้สึกว่าเราอยากเติบโตไปด้วยกันนะครับเราอยากเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเพราะว่าหนูก็ตรงๆก็ ไม่ได้เป็นมาสายนี้ซะ เต็มข้อนะครับ ทำช่อง YouTube ทำเพราะว่า passion แค่นั้นเองนะครับทำเพราะอยากมีคนคุยด้วยทำเพราะอยากมีเพื่อนคุยทำเพราะ อยาก เข้ามานั่งอ่านเม้นต์เวลาเราเข้าห้องน้ำเวลาถ่ายงานแบบนั่งเฉยๆอย่างเงี้ยเราก็เข้ามาดูว่าเฮ้ยคลิปนี้ คนเขาเม้นอะไรบ้างวะหรือเขาคิดเห็นยังไงกันบ้างนะครับ ก็วันนี้นะครับขออนุญาตมาพูดถึงแต่ว่าอาจจะพูดถึง detail อะไรมากไม่ได้นะครับ เพราะว่าหนูได้ดูไฮไลท์ก็ประมาณมันก็ไม่ได้ไฮไลท์เต็มนะครับเป็นไฮไลท์แบบประมาณครึ่งชั่วโมงหรือว่าอะไรเงี้ยเขาจะตัด ช่วงแบบ ลิเวอร์พูลบุกอะไรเงี้ยมานะฮะเมื่อคืนต้องยอมรับตรงๆนะครับสารภาพตรงไม่ได้ดู นะครับไม่ได้ดูเลยถ้าใคร รู้สึกว่าคุณตื่นเต้นกับช็อตไหน หรือรู้สึกอะไรกับ moment จังหวะของใครทำประตูหรือว่าอะไรยังไงบอกกันได้นะครับบอกกล่าวเล่ามานะคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้นะครับเพราะว่าเราจะได้รู้ว่าอ๋อมันมีจังหวะนี้ด้วยเหรอนะฮะ ก็ ประตูแรกนะครับก็เป็นดิโก้โชต้านะครับลูกนั้นหนูดูแล้วก็คมนะคมกริบ นะครับ ประตูที่สองเนี่ยว้าวมากนะฮะวาตารุเอนโดนะครับก็ เป็นการ take ตัวมง นะครับแล้วก็ดูสถิติแล้ววาตารุเอนโดเมื่อคืนนี้ เขาเรียกอะไรอ่ะ เล่นดีนะครับนี่แหละ อย่างที่หนูบอกว่ามันต้องรอเกมการแข่งขันมันต้องรอ บทพิสูจน์ ความจริงในสนามว่าเฮ้ย วัตรุเอนโดเนี่ยมันยังเป็นอะไร ชั้นเลิศหรืออะไรชั้นดีกับลิเวอร์พูลได้ไหม หนูเชื่อว่าได้นะครับ ตอนเนี้ย นะฮะมัน เอาเป็นว่าถ้าสมมุติว่าแมตช์ แมนยูเปิดบ้านพบกับเบเกนคือความฟิน คือความสุขสมหวังคือพลังงานของแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหนูเชื่อว่าแมตช์นี้ก็เป็นแมตช์ที่จะเพิ่มความสุขให้กับแฟนลิเวอร์พูลได้เช่นกัน เพราะ กองหน้ายิงหมดเลยนะครับ ดิโก้โชต้าดาวินนูนเยสนะครับแล้วก็โมเมดซาร่า กองกลาง ลงมาก็ถึงแม้ว่ากรานเฟนแบกจะเล่นแค่ 60-70 นาทีก็ยังทำประตูได้นะครับเอนโดนะฮะ ลูก ไม่ลูกเกือบจะเสียกลับไม่เสียอย่างนั้น อ่ะขอย้อนกลับมาที่ทำไมหนูถึงรู้สึกว่า แฟนลิเวอร์พูลน่าจะฟินเพราะว่า เราสังเกตเห็นหนูเห็นสังเกตเห็นนะก่อนตอนลงสนามตอนนี้ดาวินนูนเยสตอนนี้มันเล่นไปด้วย passion มันเล่นไปด้วยความสุขมันเล่นความไปด้วยเปรมปรีอะสุขเกษมเปรมปรีคือลงเล่นยิ้มหัวเราะ แบบมันผิดพลาดมันก็ยังยิ้มซึ่งแตกต่างจากดาวินนูนเยสเมื่อฤดูกาลที่แล้วจากที่หนูเห็นนะครับความรู้สึกหนูนะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเล่นด้วย ความสนุกสนานมันเล่นด้วยแบบเฮ้ยเดี๋ยวลงไปกูจะสร้างสรรค์อะไรดีกูจะวิ่งยังไงกูจะกระชากยังไงกูจะยิงยังไงมันเล่นแบบ คือมันเล่นด้วยความมี passion ดูเล่นบอลด้วยความสุขอะไรอย่างเงี้ย หนูว่าดาวินนูนเยสเล่นบอลด้วยความสุขนะครับ ดูตอนเข้ามาในอุโมงค์อยู่กับ แบบหลุยส์ดีอาร์ต ก็ยิ้มหัวเราะอะไรกันอย่างเงี้ยหนูว่า เป็นเกมเกมหนึ่งที่ เจอร์เก้นคล็อปตัดสินใจได้ถูกต้องมากๆนะฮะกับการที่จะ ไม่ได้ส่งตัวจริงลงมากสักเท่าไหร่แต่ก็เหมือนสลับสับเปลี่ยนตัวสำรองกับตัวจริงเพื่อไม่ให้มันเหลื่อมล้ำกันอย่างน้อยส่งตัวสำรองที่แบบเป็นเยาวชนลงไปเพื่อจะได้ไปกลมกลืนกับพี่ๆได้ไปเรียนรู้ วิธีการเล่นได้เข้าลงไปเรียนรู้แผนการเล่นว่าเฮ้ย รุ่นพี่เขาเล่นกันยังไงนะครับ ก็ดีเป็นเกมที่ดีนะ ถึงแม้ว่า ตอนแรกเนี่ยหลังจากที่ลิเวอร์พูลขึ้นนำไป1ประตูแล้ว ทางตูลูสจะตีเสมอได้ทันควัน นะครับ ไม่เกิน5นาทีก็ตีเสมอได้เป็น 1-1 ลูกนั้นก็ต้องบอกว่ามันก็สุดวิสัยเพราะว่าเราดูแล้วว่าเทนเนี่ยเป็นตัวสุดท้ายที่ไม่ได้เช็คลายล้ำหน้าแล้วก็ ไม่เป็นไรนะครับ กับจังหวะนี้หนูว่าเทนก็มาเป็น man of the match <laughs> สำหรับแฟนลิเวอร์พูลในจังหวะที่ ลิเวอร์พูลควรจะเสีย3-2ด้วยซ้ำ ลูกนั้นนี่โกโล่งๆ กับเทนหนึ่งคนซึ่งใช้มือไม่ได้ ดูดิ ฝั่งตูลูสก็ยังยิงมาชนตัวเทนอ่ะ แล้วมันกลายแบบหนูเชื่อว่าถ้าใครดูณ moment นั้นจริงๆยังไงก็โดน ใช่ไหมทุกคนรู้สึกยังไง คอมเมนต์มาหน่อยว่าจังหวะนั้นมันน่าโดนไหมเพราะว่าเทนเหลือคนเดียวโล่งๆผู้รักษาประตูไม่มีแล้วเทนมันใช้มือก็ไม่ได้เอามือเก็บ แล้วดันยิงไปติดเทนหนูก็แบบ ขนาดหนูดูไฮไลท์หนูยังรู้สึกโอ้โหรอดมาได้นี่แบบถ้าใครดูสดๆนะตอนนั้นคงว้าวน่าดู นะฮะ ก็แล้วก็มีอีกลูกหนึ่งหลังจาก 3-2 ไม่เสียประตูก็มาเป็น ประตู 4-1 หนูว่าประตู 4-1 เนี่ย มันทำให้ทุกอย่าง คลี่คลายมันทำให้ แฟนลิเวอร์พูลหลายๆคนโล่งอก ลูกนั้นต้องชมดาร์วินนูญเญซนะฮะเลี้ยงหลบเลี้ยงกระชากหลบเข้าไปมันเล่นด้วยความมั่นใจอย่างที่หนูบอกอ่ะ พอมันหลบผู้รักษาประตูไปแล้วปุ๊บ ทีนี้ ประตูโล่งๆหนูว่า ถ้าให้หนูดูสัก 2-3 ครั้งหนูก็จะดูว่า วางเท้ายิงไม่ดี คือมันคิดว่าน่าจะเข้าแน่นอนเพราะว่ามันประตูโล่งๆอ่ะถูกไหม แต่ก็ดันยิงไปชนเสานะฮะบางคนก็บอกว่าจะหาลูกส่งแบบนี้จะให้กราเฟนแบกอีก100 ลูก 1,000 ลูกก็คงไม่มี ในขณะที่นูนเยสกำลังเศร้าไม่รู้เพื่อนแม่งยิงเข้าไปแล้ว คือลูกนั้นอะเป็นหนูหนูก็ว่าเข้า เป็นหนูหนูก็ว่าเขาเรียกอะไรถ้าหนูเป็นนูนเยสยิงไปแล้วหนูก็คิดว่าเข้า ผมไม่เข้าแล้วก็รู้สึกอะไรวะ แต่ก็ยังว่า เมื่อคืนนี้นูนเยสยิงได้นะครับแล้วลูกเนี้ยถึงแม้ว่าพลาดแต่ว่ากราเฟนแบกก็ มาเก็บตกได้นะครับยิงซ้ายเข้าไปก็นิ่งนะ กราเฟนแบกหนูบอกเลยนะว่าไอ้ตัวเนี้ยหนูชอบ เป็นนักเตะที่นิ่งแล้วก็ เริ่ม ชั่วโมงบินอะ เริ่มถ้าเป็นนับเป็นชั่วโมงบินก็เริ่มมีชั่วโมงบินเริ่มมีความกล้าแกร่งเริ่มมีความเข้ากับทีมมากขึ้นเรื่อยๆ หนูว่าเกมเมื่อคืนมันบอกอะไรหลายๆอย่างในทิศทางที่ดีกับลิเวอร์พูล นะครับ เพราะว่าเมื่อคืนนี้ก็ไม่มีตัวผู้เล่นเจ็บเพิ่ม นะครับตัวสำรองส่ง เด็กใหม่ลงไปอย่างเงี้ย เอาควานซ่าลงไป นะครับแล้วก็ ส่งกักโปลงมายืดเส้นยืดสายเพราะหนูเชื่อว่า เจอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์อาทิตย์นี้หนูว่ากักโปน่าจะได้ลง แต่หนูอยากให้นูนเยสลงนะเพราะตอนนี้นูนเยสมันกำลังมั่นใจมากกองหน้าที่กำลังมั่นใจที่สุด คือเล่นด้วยรอยยิ้มเล่นด้วย passion เล่นด้วยความหวังที่มีในตัวเองเล่นด้วย energy นะฮะด้วยพลัง ก็ขอแสดงความยินดีกับ แฟนๆลิเวอร์พูลทุกๆคนนะครับตอนนี้ก็ มันน่าจะเป็นแมตช์ นัดหน้าเนี่ยที่ไปเยือนตูลูสเนี่ยวันนี้เรามาวันนี้เขามาเยือนเรานัดหน้าเราก็ไปเยือนเขาเลยอีก2 อาทิตย์ หนูเชื่อว่าถ้าไปเยือนตูลูสแล้วเก็บ3แต้มได้นั่นหมายความว่าเรามี12คะแนนนะฮะนัดต่อไปอีก2นัดเนี่ย ทีเนี้ยหนูว่าครอปส่งเด็กลงแน่นอน เราได้เห็นลูกกอกขนองลงไปโลดแล่นใน เวทียุโรปแน่นอนของลิเวอร์พูลนะ เราจะเห็นเบอร์ที่ไม่เคยเห็นน่ะเบอร์85เบอร์ <laughs> อะไรเงี้ยนะฮะหนูเชื่อว่า น่าจะเป็นไปตามแผนนะครับ การเข้ารอบไม่น่าจะมีปัญหานะครับเอาจริงๆเพราะว่าตอนนี้ก็3แต้ม ไม่ใช่3นัด9คะแนนนะครับ อีกนัดหนึ่งเขาจะการันตีก็คือไปบุกไปบ้านตูลูสแล้วก็ไปเฉือนชนะสัก1ลูก2ลูกเนี้ย ถ้า3แต้มมันการันตีเข้ารอบ 1,000,000%นะฮะ12คะแนน นะครับก็เข้ารอบ และอีก2นัดเนี่ยหนูว่าคล็อปก็น่าจะได้ส่งเด็กๆนะครับทีมเยาวชน นะฮะ ได้ลงไปโลดแล่นในเวทียุโรปนะครับ ก็ คิดได้เท่าที่นี้นะ ที่คิดได้เท่านี้นะครับเพราะว่าหนูไม่ได้ดูเกมทั้งเกมหนูจะพูดเต็มปากว่าดูก็ไม่ใช่นะครับก็ไม่ได้ดูก็คือไม่ได้ดูนะครับก็ยังไงก็ถ้ามีจังหวะไหนที่หนูลืมไปหรือว่าถ้าพี่ๆดูสดแล้วนึกได้คอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะครับหนูจะเข้าไปอ่านนะฮะเดี๋ยวผมไปย้อนดูทีหลังนะครับขอบคุณทุกคนนะฮะแล้วก็อะไรที่ไม่ถูกใจอะไรที่ทุกท่านอาจจะไม่ชอบบางสิ่งบางอย่างต้องกราบขอประทานอภัยนะครับบางวันอาจจะลงบ้างบางวันอาจจะไม่ลง เมื่อวานนี้งานเยอะจริงๆแล้วก็รู้สึกว่าร่างกายต้องการการพักผ่อนก็เลยแบบพอกลับมาถึงบ้านก็นอนแล้วกินยานอนแล้วเพิ่งตื่นมาเนี่ย นะครับเพิ่งตื่นมาแล้วก็มากำลังมาพัทยานะครับมาเปิดรายการครัวคุณต๋อยยกทัพที่พัทยา ก็มาอัดคลิปบนรถก็กราบขอโทษด้วยนะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่ support กันขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ให้นะฮะกราบขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับก็ อย่างที่หนูบอกครับช่องนี้หนูทำเพราะว่าหนูก็รักในสิ่งที่หนูทำมาแหละนะครับ แล้วก็ทำในสิ่งที่รักคือมันอาจจะมีคอนเทนต์นู่นคอนเทนต์นี่บ้างนะครับอะไรที่หนูชอบหนูก็จะ อยู่ในช่องเนี้ยนะฮะต้องกราบขอโทษใครไม่ชอบอันไหนไม่อยากดูอันไหนก็เลื่อนผ่านไปนะครับขอบคุณทุกคนมากๆนะครับฝากด้วยครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับช่องโก๊ะตี๋อารามบอยและพรุ่งนี้เจอกันนะครับเก่งก่อนเกมเฮ้ยวันนี้วันศุกร์นี่ ใช่ป่ะ พรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้วันเสาร์นะฮะเก่งก่อนเกม พรีเมียร์ลีกนะฮะเสาร์อาทิตย์มีเดี๋ยวเจอกันนะครับพรุ่งนี้จะพยายามนะฮะ <laughs> พรุ่งนี้เราไปไหนวะ อ๋อนครชัยศรี แล้วก็มาที่ค่ำๆมาวอเตอร์ไซค์โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้จัดให้นะครับเก่งก่อนเกมนะฮะ ขอให้ดูบอลให้สนุกครับขอบคุณครับ